กราบสบายดีเนาะ มื้อนี้ก็สิมาตำหมี่ เห็นน้องจ่มอยากตำหมี่กะตำให้เพิ่นกินซะเนาะ เพิ่นหากะดีแต่ไควางใด เพิ่นว่าตำบ่แซ่บก็กินอะจัดไป จักสิแซ่บจักบ่แซ่บละลองเบิ่งบ่เคยตำจักเทื่อจังนี้ ตำครั้งแรกของชีวิตถ้าเบิ่งว่ารสชาติมันสิออกเป็นแนวใดเนาะใส่น้ำตาลไปโคตรหลายเลยเบาหวานถามหาแน่นอน เพิ่นว่าบ่มักเผ็ดหั้นนะ ตอนนี้ก็ได้ต้มหมี่ไปเลยสองห่อต้มสุกแล้วก็ได้ตักไปใส่ครกเลยเนาะ รุ่นบ่ฮักนี่นะเส้นยาวเหยียดเลยบัดนี้ก็มาต้มฮอนดอเนาะฮอนดอก็โคตรหลายเลย ธรรมดาต้องใส่ผักกะหล่ำเนาะแต่ว่าอันนี้บ่มีผักกะหล่ำก็เลยใส่ลายเป็นพิเศษเลย เอาลงครกแล้วในตอนนี้มื้อนี้ก็ขอยืมฮ้านเอื้อยมาตำเลยเนาะจักบาท มาบัดนี้ก็ได้เวลาตำแล้วเนาะ ตำแล้วแล้วก็ทอกใส่จานแล้วกวาดกวาดฮอนดอลงไป พร้อมเสิร์ฟแล้วในตอนนี้ จับซีมเบิ่งเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปเสิร์ฟแล้วนะ เอาบ่วงเอาหยังขึ้นไปเนาะ หน้าตามันก็สิออกประมาณนี้แหล้วเนาะไผเบิ่งก็ว่าแม่นอยู่บ่ตำหมี่นี่คือโละมี่นี่กะมาพอกมาเผ็ดปะน้ำปลาดอกปลาแดะนั่นน่ะบ่มีเลยเนาะตำครั้งแรกมันก็สิประมาณนี้แหละ กินเข้าไปคำเดียวจอดนะมันให้น้องซีเบิ่ง สีหน้ามันคือสิเมื่อยนำตำหมี่แหงสุดท้ายกินคนละคำสองคำไปเลยเนาะได้กินคนเดียว รสชาติมาบ่แดกเขาว่าเนาะหวังว่าจานน้ำมันสิดีกว่านี้คันเบิ่งฮอดพีก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้ได้ช่อง YouTube แล้วก็เพจ LupNai เนาะไปติดตามด้วยเด้อมี TikTok พร้อมฝากไปติดตามด้วยเด้อแล้วเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย